สวัสดีเช้าวันอังคารที่ สิบเจ็ด ธันวาคมค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ Set Index ปิดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเก้าจุดเจ็ดสอง จุด ลบ ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยลงแรงจากประเด็นกดดันหุ้น ซี พี ออล ซี พี Extra และแรงขายในกลุ่มโรงพยาบาล ขณะที่ขาดปัจจัยใหม่หนุน ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันห้าสิบเก้า ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวาน ส่วนในฝั่งของเอเชีย นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดตลาดแทบไม่ขยับค่ะ เนื่องจากนักลงทุนชะลอการลงทุนก่อนการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางญี่ปุ่นที่จะมีขึ้นในสัปดาห์นี้ นิกเกอิปิดไปที่ สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสี่เก้า จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบ หลังจากจีนเปิดเผยยอดค้าปลีกที่อ่อนแอมากกว่าคาด ซึ่งบ่งชี้ว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนยังคงเป็นไปอย่างยากลำบาก เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันสามร้อยแปดสิบหกจุดสามสาม จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันจันทร์ แต่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ยังคงปิดในแดนบวก และ NASDAQ ปิดทำนิวไฮอย่างต่อเนื่อง โดยรับแรงหนุนจากการพุ่งขึ้นของหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี ขณะที่นักลงทุนจับตาผลการประชุมของเฟดในวันพุธนี้ รวมทั้งแถลงการณ์หลังการประชุมเฟดเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยในปีหน้า ดาวโจนส์ปิดที่ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ดจุดสี่แปด จุด ลบ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ หกพันเจ็ดสิบสี่จุดศูนย์แปด จุด บวก ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ สองหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดแปดเก้า จุด บวก หนึ่งจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลบในวันจันทร์โดยถูกกดดันจากหุ้นในกลุ่มสินค้าหรูหราและกลุ่มพลังงานหลังการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจจีนที่น่าผิดหวัง ขณะที่ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปรับตัวลงเนื่องจาก Moody's ปรับลดระดับความน่าเชื่อถือของฝรั่งเศสลงอย่างไม่คาดคิด ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์แปด จุด ลบ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ สองหมื่นสามร้อยสิบสามจุดแปดหนึ่ง จุด ลบ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ แปดพันสองร้อยหกสิบสองจุดศูนย์ห้า จุด ลบ ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับยูโรและปอนด์ ขณะที่นักลงทุนจับตาผลการประชุมของเฟดในวันพุธนี้ รวมทั้งแถลงการณ์หลังการประชุมเฟดเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยในปีหน้า ส่วนในฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเวสเทซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันจันทร์ลงไป ศูนย์จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบดอลลาร์เจ็ดสิบเอ็ดเซนต์ต่อบาร์เรล โดยตลาดถูกกดดันจากการที่จีนเปิดเผยตัวเลขการใช้จ่ายผู้บริโภคที่อ่อนแอลง และจากการที่นักลงทุนชะลอคำสั่งซื้อก่อนที่จะรู้ผลการประชุมนโยบายการเงินของเฟด ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบไป ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบสามดอลลาร์เก้าสิบเอ็ดเซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบเล็กน้อยในวันจันทร์ ขณะที่นักลงทุนจับตาผลการประชุมของเฟดในวันพุธนี้ รวมทั้งการแสดงความเห็นของคุณเจอโรม พาวเวล ประธานเฟดเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยในปีหน้า สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์ ลบ ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ